สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาอยู่กับผมช่างอ้อนอีกคือเก่าครับพี่น้อง มาครับมามื้อนี้ได้เป็นลาบปลาดุกครับพี่น้อง ลาบปลาดุก นี่ครับ ลาบปลาดุกแบบน้ำนะครับพี่น้อง นี่ครับ กินข้าวก่อนไปเฮ็ดงานครับมื้อนี้ มาครับมา ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำ แต่งพาข้าวพาน้ำมากินนำกันคือเก่าครับพี่น้อง นึ่งข้าวครับพี่น้อง ได้กระติบคือเก่าครับ ขออนุญาตลงมือเลยแล้วกันครับพี่น้อง ชิมเบิ่งคำแรกก่อน ผักกันเนี่ย แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ ตัวนี้ลาบเองนะครับพี่น้อง มื้อนี้ลาบเองคือเก่าครับ กินอาหารบ้านๆ นี่คือเก่าครับ หอมข่าครับพี่น้อง ข่าอ่อน ฟักข่าอ่อนใส่นำ ซดเอา หอมขึ้นดัง บักแตง ลืมพี่น้อง ยอดบักกอก เอามามื้อเช้ามันเหี่ยว เก็บมามื้อเช้า มันเหี่ยว เขาเหี่ยว กินข้าวจากบ้านไปกันแล้วเลยครับพี่น้อง มื้อแลงก็บ่ต้องกินอีก เช้าทีเดียวเลยครับ รอเลิกงานทีเดียวเลย ยอดกอก เข้ากันดีตลอดครับ ยอดกอกกับลาบปลา ฟ้าวกินตะเว็นครับมื้อนี้ เดี๋ยว <coughs> กับโก้มาไล่อีก <laughs> ซดเอาผักหย่อนนี่ก่อน ยำป๊อดๆ บักเขือ บักแข้งมาล่ะ ลาบตัวหนึ่งได้นี่ครับ แต่มันตัวใหญ่เติบ ใบผักกาด เก็บมามื้อเช้าเนี่ย บ่ได้เอาเข้าตู้ไว้ เหี่ยวเลย มันฮ้อนหลายครับกลางเว็น ฮ้อนอ้าวแฮงครับ แซ่บคักครับมื้อนี้ สดทำเบิด กินน้ำก่อนครับ ว้าย อ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับเนาะพี่น้อง มื้อนี้สำหรับเมนูลาบปลาดุกครับ เกลี้ยงจานเลยครับพี่น้องมื้อนี้ แสดงว่าแซ่บคัก เดี๋ยวก็สิได้ไปเฮ็ดงานแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง กินข้าวก่อนไปเฮ็ดงาน ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ก็มีวิธีการเฮ็ดอยู่ท้ายคลิปเด้อครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับพี่น้อง สำหรับเบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ้าถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ไว้ ณ ที่นี้นำ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดลาบปลาดุกกันครับ บัดนี้พี่น้องได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิมาลาบให้พี่น้องเบิ่งครับ เฮาเลาะเอาแต่เนื้อมันครับ จะฮ้อนแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าเพิ่งย่างออกจากเตามาใหม่ๆ หอมๆ เลยครับเนี่ยพี่น้อง นี่ครับ เอาวิธีการเฮ็ดมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตัวนี้ลาบสูตรแบบใส่ไอ้น้ำปลาร้านะครับเนาะ ให้มันคล้ายๆ ให้มันมีน้ำแหน่จักหน่อยครับ ท้องมัน เอามันนำจักหน่อยก็ได้ ทางข้างเราบ่เอานะครับนี่ ตัวนี้เอาถิ่มครับ เพราะว่าเราเฮ็ดกินเอง เราบ่ได้เฮ็ดขาย บ่ได้เน้นปริมาณครับ เน้นความแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นี่แกะเอาเนื้อมันครับ เอาเนื้อออกก็สิได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสับกันเลยบัดนี้ครับ สับให้ละเอียดจักหน่อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลาบใส่ข้าวคั่วหอมๆ ให้เบิ่งครับ มากินข้าวแลง มากินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้ เดี๋ยวเราเอาข่าใส่นำบัดนี้ มันจั่งสิหอมครับนี่ ข่าอ่อนนะครับพี่น้อง นี่เป็นข่าอ่อนครับ นี่ครับ สับข่าใส่เลยครับบัดนี้พี่น้อง มันก็สิหอม แล้วก็ปลามันก็จะบ่คาวเนาะครับเนาะ อ่ะ เริ่มละเอียดแล้วครับพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวสิไปต้มน้ำปลาร้ากันครับบัดนี้ ไป เฮาต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาปลาร้าลงบัดนี้ครับ ต้มปลาร้าให้สุกนะครับเนาะ เฮ็ดน้ำนัวมันครับ ใส่จักสองอันครับ เดี๋ยวรอให้น้ำปลาร้าสุกนะครับพี่น้องบัดนี้ พอน้ำปลาร้าสุกแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ให้มันเย็นครับ แล้วก็เอาไปเฮ็ดลาบกันครับบัดนี้ มาครับพี่น้องบัดนี้ มาเริ่มปรุงกันเลยครับบัดนี้ นี่ครับ ขั้นตอนแรกเราก็สิเอาน้ำต้มปลาร้านะครับพี่น้อง นี่ครับ เหลือแบบอุ่นๆ ครับ เทลงครับ เทลงไปครับ ตัวนี้แล้วแต่ผู้มักนะครับ ถ้ามักแบบขุ่นๆ แน่ก็บ่ต้องใส่หลายครับ บัดนี้ก็สิเริ่มปรุงครับ บัดนี้เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสครับพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไป พริกป่นครับบัดนี้ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วคั่วเองนะครับ นี่หอมๆ เลยครับ บัดนี้เราก็ใส่ผักลงไปครับ หอมครับ มีต้นหอม ชีหอมนะครับ คนให้เข้ากันบัดนี้ครับ หอมข้าวคั่วขนาดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวซิมเบิ่งจักหน่อยครับ เพิ่มพริกอีกจักหน่อยครับ คนอีกรอบ เรียบร้อยครับพี่น้อง ลาบปลาดุก นี่ครับ สิได้ประมาณนี้ครับ